สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้ ลมบ่อยๆแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อจะเย็น เบิ่งใบหอมอัน โอนเอ็นโอนเอ็นอยู่นี่จ้ะ อันนี้คือหอมเลย ว่าสิบ่ทายบ่อวดกะ อดใจไม่ไหว เอาความเขียวสวยงามมาฝากจ้ะ หอมแขกในกระถาง มันกะละมังหน่อยเนาะจ้ะ นี่ หอมแขกหอมแขกหอมเลย หอมเลยแต่ปลูกอยู่ที่อุบลนะคะนี่ นี่ก็หอมแขกปลูกอยู่ประเทศไทยจังหวัดอุบลคือกันนะจ๊ะ ชื่อว่าหอมแขก จักแม่นพริกกะเหรี่ยงจักแม่นพริกขี้หนูสวนบ่ฮู้เด้อจ้ะมันหลายพันธุ์หว่านไว้ เป็นพันธุ์ใดมากะหว่านสั่งมา ในเพจเพิ่นประกาศขายบัดใดลงขายก็สั่งมาตลอดเลยจ้ะ บ่อึดแต่พันธุ์พริกจักสิได้กินหรือบ่บ่ฮู้เด้อจ้ะพี่น้องปลูกซื่อๆ นี่มาเบิ่งดอกมันนี่ นี่ ดอกมันคือย้อนลงแนวนี่พี่น้อง ทำไมไม่ชี้ฟ้า จังมาเบิ่งหน่วยเพิ่นเนาะจะบอกว่าได้ว่าเป็นคือพริกอีหยัง เป็นพริกหยวกหรือพริก
กินลิ้นหนูหายไปไหนอีกแล้ว
พริกปีศาจประเทศจีนบ่นะ ยังค่อยเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ คุณจ้ะ บรรยากาศตอนเช้าๆในสวนของเรานะคะ เอาความสดชื่นมาฝากจ้า มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ อัญชันจ้ะอัญชัน นี่จ้ะ นี่ก็พริกชนิดหนึ่งอีกนะจ๊ะบ่รู้ว่าพันธุ์หยังคือกันนะจ๊ะนี่ ปลูกใส่ในอันนั้น กระถางปูนโอ่งมังกรเนาะจ้ะนี่ อันนั้นปลูกใส่ล้อรถบ่ทันได้พออาทิตย์เด้อจ้ะนะเอามาใส่ นี่ก็มะเขือ บ่ฮู้ชื่อคือกันล่ะจ้ะนี่ ปลูกมั่วๆไป ลกต้นมันมาแต่ สวนเจรวยเนาะจ้ะ เจรวยเพิ่นลกถิ่มเพิ่นให้เอามาเหน็บ นี่ก็บักพริกในกระถางให้ค่อยมาเบิ่งหน่วยยังสิฮู้พันธุ์เนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิพามาเบิ่งผักสลัด สลัดนอกจ้ะสลัดนอก อันนี้เป็นกรีนโอ๊ก กรีนโอ๊กกรีนโอ๊ก ก็มีบ่หลายเหงาหรอกจ้ะนี่ ลกกินไปเบิดแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ butterhead ผักกาด butterhead มีอยู่สองต้นเนาะจ้ะกำลังงามเนาะจ้ะ ที่จริงเราต้องใส่ถุงละต้นเนาะจ้ะพี่น้อง ทดลองปลูกครั้งแรกจ้ะ อันนี้เป็น green cos ผักคอสผักคอส green cos นี่ก็แม่นเด้อจ้ะ นี่ จ้ะ อันนี้ dinosaur kale ไดโนเคลเนาะจ้ะ คะน้าเนาะจ้ะคะน้าเคลเนาะพี่น้อง green cos ก็ยังมีอีกอยู่เนาะจ้ะนี่ อันนี้ไดโนเคลเขามาช่ำอีก ย้ายลงกระถางอีกลงถุงดำอีกไว้ถ้า กินเนาะจ้ะ เพิ่นมาเก็บกินได้เป็นปีเพิ่นเด้อจ้ะไดโนซอเคลนี่ นี่จ้ะพี่น้อง เฮาก็ปลูกอยู่เลาะชายคาในครัวเฮานั่นจ้ะ ครัวหม้องเฮ็ดกับข้าวเฮาอยู่ทางในจ้ะ เฮาก็เฮ็ดห่านไว้จั่งซี้เนาะจ้ะ ห่านวางกระถางเฮา นะ ปลูกเพื่อความสวยงามก็ได้นะคะนี่ ปลูกประดับปลูกกินก็ได้เนาะจ้ะ งามสลัดเนาะจ้ะ มาเบิ่งของไทยเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะผักชีไทยจ้ะ ผักชีไทยแล้วก็มีสลัดด้วยนะคะนี่ มีหอดผักอีตูใบแมงลักเนาะจ้ะ โหระพาก็ยังมีเลย เขือเทศก็มีเนาะจ้ะนี่ ใบแมงลักอยู่ข้างใน ผักชีไทย มันก็มีพอได้เก็บกินอยู่เนาะจ้ะนี่ ใบแมงลัก ขาวๆนั่นก็จะเป็น ผักสลัดเนาะสลัดไทยเฮา นี่จ้ะใบแมงลักหรือว่าผักอีตูเนาะ กำลังสิฟื้นคืนชีพเนาะจ้ะตะกี้ใบเหลืองแอแมะอยู่ นี่จ้ะเฮาก็เฮ็ดรั้วไว้จั่งซี้เนาะจ้ะ นี่ก็พริกอีกเนาะจ้ะเฮามาปลูกไว้แนบแซมไว้เรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้อง แซมไว้ ไฟทางนี้ก็เป็น ตะไคร้เนาะจ้ะ ปลูกติดถนนเลยเด้อจ้ะนี่ ผักสวนครัวรั้วกินได้ลวกกินได้ที่ คือวานเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้มาเบิ่งนี่มะเขือเฮา มะเขือคืนเนาะดอกมะเขือคืนงามๆพี่น้อง พี่หน่วยเพิ่น นี่จ้ะ หน่วยใหญ่แล้ว จักแสบบ่แสบบ่ฮู้จักคืนบ่คืน คืนคอยคืนแห้งก็บ่ฮู้เนาะจ้ะขอให้มันมีไว้เนาะจ้ะ คันบ่อึดแล้วมันบ่อยากเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็ต้นพะยุงเนาะจ้ะนี่ เบี้ยพะยุงเฮา เดี๋ยวลงไปปลูกอยู่นา นี่ผักเปผักหอมเปอันนี้ก็ เบี้ยบักพริก เบี้ยพริกแดงเนาะจ้ะนี่ เบี้ยพริกเฮาก็ปลูกไว้อีกนี่ หว่านไว้เรื่อยๆเนาะจ้ะเฮาบ่อดเบี้ยบักพริกดอก สวนนี้บ่อดเบี้ยบักพริกบักเขือดอกจ้ะนี่ บักเขือนี่หน่วยเดียวเด้อนี่เอาไปปลูกได้หลายล่ะ อันท่านี้เพิ่นส่งมาให้ท่านี้แม่บ้านพอเพียงเนาะจากประจวบคีรีขันธ์พุ่นเนาะจ้ะ ฟังทางนี้ก็เป็นมะเขือเทศ จักพันธุ์ใดบ่รู้เด้อจ้ะพี่น้อง ผักขึ้นฉ่าย สองกระถาง สามกระถางกันในกะละมัง ตัวนี้ก็ผักสะระแหน่กับผัก กุยช่ายผักขึ้นฉ่ายเนาะนี่นี่ผักขึ้นฉ่ายโอ้ยข้อยก็ว่าผิดว่าถูกอันนี้อันนี้กุยช่ายผักแป้นนี่เนาะ กุยช่ายนี่ อันนี้ อันนี้หอมแบง หอมแบงอันพันหัวขาวๆเด้อจ้ะซื้อเพิ่นมากินก็ เฮาก็เอามาลงถุงไว้ ขยายไว้ก็พอได้เก็บกินพอได้กินใบอยู่เด้อจ้ะ นี่จ้ะ หอมของเฮาเนาะจ้ะ หอมเลย งามอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ ที่เขามารับชม แล้วก็ ติดตามให้เป็นกำลังใจให้โดยดีตลอดมา ผู้บ่ทันได้กดติดตามก็กดไว้ในเด้อจ้ะพอได้เบิ่ง เป็นกำลังใจให้ สาวอุบลคนเดชอุดมเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็ติดต่อได้อีกทั้งสองช่องทางเด้อจ้ะ ในช่องเพจ Facebook ก็มีเด้อจ้ะสาวอุบลคนเดชอุดมคือกันเนาะจ้ะชื่อเดียวกันเนาะจ้ะ ปลูกผักสวนครัว นี่จ้ะ ก็สุดท้ายนี่ก็ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรพี่น้องเฮาทุกคนเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ อยู่ดีมีแห้งเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้า